สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ หนิงหายไปนานเลย ไม่ได้มารีวิวนกให้ชมเป็นเดือนแล้ว วันนี้จะมารีวิวสีหม้อใหม่ ให้ชมสองตัว นกเขาใหญ่สีหม้อใหม่ สีหม้อใหม่ก็คือสีเหมือนออกเหมือนควันบุหรี่นะคะ สีเทาๆ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ขันโยนที่หนึ่งกุก แต่เสียงค่อนข้างทุ้มใหญ่ ต้นคลิปหนิงให้ฟังคลิปเสียงขันโยนไปแล้ว แต่เสียดาย กุกอาจจะน้อยไปหน่อย วันนี้หนิงมารีวิวสีหม้อใหม่ให้ชมสองตัวก็คือหนึ่งกุกและก็สองแกมสาม ก็คือ สองบ้างสามบ้าง ตัวที่สองนะคะ แต่ตัวนี้ตัวแรกขันโยนที่หนึ่งกุก เสียดายค่ะ หนิงพยายามที่จะเพาะให้ได้กุกเยอะๆหน่อยก็คือ เอาแม่พันธุ์ที่ขันโยนหนึ่งกุกเสียงทุ้มใหญ่เข้ากับพ่อพันธุ์ สีหม้อใหม่หกกุกเต็มเลย แต่กุกไม่ได้เหมือนพ่อ ได้กุกเดียวเหมือนแม่สำหรับตัวนี้ แต่ตัวที่สองได้สองถึงสามกุก ก็ยังไม่ถึงหกกุกเหมือนเดิมค่ะ หนิงไม่รู้ว่าจะมี คอกไหนที่จะได้ถึงหกกุกเหมือนพ่อบ้าง แต่เท่าที่หนิงเช็คคือ เช็คกุกแล้วสี่ตัวที่เป็นสีหม้อใหม่นะคะ ลูกของเขาอ่ะหนิงได้หนึ่งกุกสองตัว แล้วก็สองกุกสองตัว ยังไม่มีตัวไหนไปที่หกกุกเหมือนพ่อเลย นกอายุไม่ถึงปีนะคะ อยู่ในช่วงปีนี้แหละค่ะ แต่หนิงจำวันเกิดไม่ได้ อายุก็น่าจะ ราวๆประมาณห้าเดือน ซอยเต็มแล้วค่ะ สีหม้อใหม่หรือสีควันบุหรี่ ตัวนี้เสียงทุ้มใหญ่ ต้นคลิปให้ฟังคลิปเสียงขันโยนของเขาช่วงนี้ขยันขันหน่อยค่ะตัวนี้ ส่วนเพศหนิงก็ ไม่ได้การันตีนะคะ ตัวนี้จับตะเกียบนานแล้วก็คือขึ้นกรงแขวนไว้หลายเดือนเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ช่วงที่เขาอายุได้สามเดือนที่หนิงขึ้นไว้ ช่วงนี้ก็เริ่มขันเก่งแล้ว หนึ่งกุกเสียงทุ้มใหญ่ เพศก็ตะเกียบจับตั้งนานแล้ว ตอนนี้หนิงไม่ได้จับอีกเลยว่าชิดหรือห่าง แต่คิดว่าแนวโน้มหนิงเอียงไปทางตัวผู้ เพราะว่ามีเรียก มีคู ตัวนี้ ท่านไหนสนใจทักได้ กุกเดียวก็เพราะนะคะ ลองฟังจากคลิปดูค่ะ คลิปเสียงของเขา ต้นต้นคลิปหนิง เปิดคลิปด้วยเสียงขันโยนของตัวนี้ ตัวใหญ่กำยำ อายุประมาณห้าเดือน หกเดือน ประมาณนี้แหละค่ะ คือหนิงมีลูกนกที่เป็นสีหม้อใหม่เก็บไว้สี่ตัว แต่ก็จำวันเกิดไม่ได้ เพราะว่าเขาก็อายุใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะ เพราะหนิงใช้นกเขาแขก เลี้ยงแล้วก็กกให้แล้วก็เลี้ยงให้ อายุก็เลยไม่ห่างกันค่ะ ห้าเดือนหกเดือน ประมาณนี้ เพราะว่าคอกพี่ของเขาก็ที่หนิงแบ่งไปแล้วก็จะอยู่ในช่วงอายุ เจ็ดแปด เดือน ตัวนี้หนิงเก็บไว้เช็ค หนิงเก็บไว้เช็คเสียงสี่ตัว ได้หนึ่งกุกสองตัวและสองกุก แต่ตัวที่หนิงจะรีวิวให้ดูตัวที่สองเขามีแกมสามด้วย มีบางช่วงขันที่สามกุก แต่น่าจะยืนที่สองนะคะ เพศตัวนี้ มีเรียกมีคู แนวโน้มก็อาจจะเป็นตัวผู้ ก็ไม่ได้เช็คตะเกียบอีกทีเลยค่ะ ขึ้นกรงแขวนไว้ประมาณสามเดือนละตัวนี้ ช่วงนี้ขยันขัน หนึ่งกุกค่ะ กุกอาจจะไม่เยอะ จริงๆก็อยากได้หกกุกเหมือนพ่อเขาเนี่ยแหละค่ะ แต่เผอิญแม่เขาส่งลูกดีเกิน แม่หนึ่งกุกลูกก็ตาม แต่เสียงก็เหมือนแม่เลยนะคะ คือเสียงทุ้มใหญ่ ให้ชมตัวแรก ตัวที่สองตัวนี้ที่หนิงบอกไว้ก็คือ สองถึงสามกุก อายุก็ใกล้เคียงกันค่ะ ตัวนี้ก็มีเรียกนะคะ เสียงทุ้มเหมือนกัน เสียงทุ้มใหญ่เหมือนกัน แต่หนิงยังไม่ได้จับคลิปเสียงให้ฟังค่ะตัวนี้ จังหวะก็จะช้าๆเหมือนกันเลย แต่กุกก็จะเยอะกว่าตัวเมื่อกี้หน่อย บางครั้งก็ขึ้นมาที่สามกุกก่อน แล้วพอตับต่อไปก็คือสองกุก เขาอาจจะเป็นนกที่ยืนที่สองกุก หรือจะไปที่สามก็ไม่แน่ใจนะคะ อายุก็ใกล้เคียงกันค่ะ ห้าหกเดือนประมาณนี้สวยนะคะ สีควันบุหรี่ สีหม้อใหม่ ท่านไหนที่ชอบนกแนวสีแฟนซี ทักมาได้เลยค่ะ ที่ไม่เน้นกุกเยอะ ขอแค่หนึ่งถึงสองกุก หนิงเคยแจ้งว่าปกติแล้วหนิงจะไม่ค่อยเพาะนกที่กุกต่ำๆนะคะ หนึ่งถึงสองกุกนี้จะไม่ค่อยเพาะก็จะเพาะสามกุกขึ้นไป แต่เผอิญว่าหนิงมีแม่พันธุ์กุกเดียวไงคะ ถึงถึงจะเอาพ่อพันธุ์ถึงหกกุกมาดึง แต่ก็ยังยังดึงกุกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าแม่เขาส่งลูกเหลือเกิน คือทั้งเสียงและกุกตามแม่เลยค่ะ แม่หนึ่งกุก ถ้าจำไม่ผิดตอนที่จับนกตัวนี้ขึ้นกรงแขวนเหมือนเคยจับตะเกียบ เหมือนตะเกียบจะชิดนะตัวนี้ ถ้าหนิงจำไม่ผิดนะ เพราะว่าหนิงขึ้นกรงไว้ตัวนี้ประมาณสองเดือนแล้ว ก็คือขึ้นที่หลังตัวเมื่อกี้ ตัวหนึ่งกุกขึ้นกรงแขวนก่อน ถ้าถ้าเอ่อพูดถึงชอบว่าหนิงชอบตัวไหน หนิงว่าเสียงคล้ายๆกัน แต่ตัวหนึ่งกุกจะเสียงใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึง ตัวนี้ก็ไม่ได้เล็กนะคะ เสียงก็ทุ้มเหมือนกัน ตัวนี้กุกจะเยอะกว่า บางตับก็มีสามกุกนะคะ แต่เสียดายคือไม่เต็มสาม ยังยืนที่สองกุก วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวสีหม้อใหม่ให้ชมสองตัว ท่านไหนสนใจทักได้ค่ะ ไม่ได้มารีวิวนกให้ชมนานเลย นานๆจะมีสีพิเศษแบบนี้แบ่ง สำหรับท่านที่สั่งสีขาวแล้วก็ด่างไว้ยังไม่มีนะคะช่วงนี้หน้าฝนก็จะไม่มีลูกนกฟักออกมาเลยค่ะ สีขาวและสีด่างนี่คือไม่มีเลย ตัวนี้สองถึงสามกุก อายุนกก็เท่ากันประมาณไม่เกินหกเดือน ห้าหกเดือนนี่แหละค่ะประมาณนี้ แต่ขันแล้วนะคะ ตัวนี้หนิงยังไม่ได้จับคลิปให้ฟัง มีแค่คลิปเสียงตัวขันหนึ่งกุกเพราะว่าช่วงนี้เขาขันจัดหน่อย ก็เลยจับคลิปได้ง่ายถ้าตัวไหนที่ยังขันไม่จัดเท่าไหร่หนิงก็ยังไม่มีคลิป มารีวิวให้ฟังนะคะ ให้ชมความแตกต่างระหว่าง สองถึงสาม กุกแล้วก็หนึ่งกุก ตัวนี้จะเหมือนจะตัวใหญ่กว่า เสียงก็ใหญ่ สนใจทักได้ค่ะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะหนิงจะขึ้นไว้ที่หัวข้อเดี๋ยวหนิงจะส่งรูปส่งคลิปเสียงให้ฟังอีกครั้ง เดี๋ยวถ้ามีลูกนกสีขาวสีด่างเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมสำหรับท่านที่สั่งไว้ แต่ช่วงนี้ไม่มีค่ะไม่มีลูกนกฟักออกมาเลย ก็คงต้องรออีกสักพักนะคะ รีวิวสีหม้อใหม่สองตัวให้ชมซ้ายมือ สองถึงสาม กุกขวามือขันโยนที่หนึ่งกุกเสียงใหญ่เสียงทุ้มใหญ่ทั้งคู่ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีตัวไหน ที่ขันแล้วหนิงจะมารีวิวให้ชมแต่ท่าทางก็จะประมาณเป็นสีป่าค่ะตอนนี้หนิงมีสีป่าขันโยนที่ห้ากุก เดี๋ยวถ้า ขันเก่งๆแล้วจะมารีวิวให้ฟังอีกที ทั้งคลิปเสียงแล้วก็รูปร่างหน้าตานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ